แล้วมาพบกับช่วงออฟฟิศไม่เข้าอยากเล่าเรียกด้วย ชื่อนี้มาได้ยังไงรู้ป่ะจริงแล้วเราเคยได้รับรางวัลจากออฟฟิศเนี้ยเป็นรางวัลที่ชื่อว่า
คนหายนะพี่เกมค่ะ
หายนะคือหายไปแล้วนะจริงๆแล้วทำงานประจำแหละแต่บอกว่าเราไปเข้าออฟฟิศรางวัลนี้จะเป็นจากออฟฟิศไหนยังไงเราไปดูกันดีกว่า
ออฟฟิศนี้ก็เป็นออฟฟิศที่สุดกันทุกคนทั้งเรื่องงานและเรื่องปาร์ตี้ อย่างธีมปีนี้คือแต่งเป็นตัวการ์ตูนต่างๆ นานๆทีเราจะได้แวะมาพูดคุยกับน้องๆ คุยไปชนไปให้เครื่องดื่มมันช่วยละลายพฤติกรรม ที่นี่เขาใส่สุดกันทั้งลูกน้องและเจ้านาย เนี่ยไม่อยากมาเลยคนเยอะ ที่เห็นเนี่ยเป็นการแสดงเท่านั้นนะ และช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยเลยก็คือช่วงแจกรางวัลจากเจ้านาย ได้บ้างไม่ได้บ้างลุ้นสนุกกันทุกปี
แล้วมีอะไรอยากจะบอกพี่โอ๊ตไหม
จับของรางวัลไปสลับกับช่วงดนตรีแบบชวนโยกที่ทุกคนนั้นไม่มีใครยอมใครโยกไปโยกไปไปให้สุดแล้วอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไตของทุกคนเลยและยังไงขอฝากติดตามงานของน้องบัสกันต่อไปด้วยนะน้องเขากำลังแยกออกไปเติบโตเปิดบริษัทของตัวเองแล้วจ้า
บอกเลย
พ่อผมมาพ่อผมมา
อุ้ยอุ้ย
โอ้บัตรมันยอดเยี่ยมอยู่แล้วมันออกไปเอาจริงมันดีกว่าอยู่ที่นี่เยอะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ฝากไว้ด้วยกับช่องตุ้ยนุ้ยตะลุยดึก
ตุ้ยนุ้ยตะลุยดอก
ตุ้ยนุ้ยตะลุยแตก
ตุ้ยตุ้ยตะลุยปุด
เจ็บคอ ถูกแล้ว
ใครอยากรู้ความสนุกทั้งหมดเป็นยังไงไปติดตามได้ในคอนเทนเดอร์ในช่องโคตรคูลนะครับแค่นี้แหละไปละ